หายไป 3 วันโผล่สวีทสิงคโปร์กับสาวหล่ออิงฟ้า-วรหะชี้แจงทั้งน้ำตา ปมหนีเที่ยวกับตินาแฟนคลับหวั่นถูกปลด งานเข้าทันทีสำหรับนักแสดงสาวหล่อวัย 31 ปีอย่างตินาสุพนาถจิตตลีลา หลังถูกแชร์ถึงความสัมพันธ์กับอิงฟ้า-วรหะเป็นนักร้องหมอทำขวัญนาคเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ทั้งนี้หลังจากที่ชื่อเจ้าตัวถูกเปิดขึ้นมาจากเจ้าของเวทีมิสแกรนด์ณวัฒน์ อิสระไกรศีลในลักษณะทำนองว่าเป็นคนที่ชวนนางงามคนดังไปเที่ยวจนทำให้อีกฝ่ายเสียงานก็ได้มีแฟนคลับนางงามเข้าไปแสดงความเห็นในอินสตาแกรมของเจ้าตัวหลายคนในทำนองต่อว่าและให้หยุดการกระทำดังกล่าวได้แล้ว โดยงานนี้ก็ได้มีแฟนคลับของนักแสดงสาวหล่อเข้ามาปกป้องทางด้านเจ้าตัวเช่นกัน ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัว ทำไมจะมาวุ่นวายไร้สาระที่สำคัญจะมากล่าวโทษคนของตนฝ่ายเดียวคงไม่ได้ เพราะเรื่องนี้ตบมือข้างเดียวคงไม่ดัง กระทั่งกลายเป็นที่ถกเถียงไปมาสำหรับตินาสุพนาถนั้นเริ่มต้นงานในวงการบันเทิงจากการถ่ายแบบก่อนจะได้เล่นบทคิมในภาพยนตร์เรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลย และแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงถ้าสักวันเธอจะกล้าพอ ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว รวมถึงเป็นดีเจรายการวิทยุที่ Mellow FM ของอสมท FM 97.5 ด้วย อย่างไรก็ตามปัจจุบันเจ้าตัวนั้นดูเหมือนจะมีหวานใจอยู่แล้วหรือไม่หลังเป็นที่สังเกตว่าทั้งเธอและทางด้านของเซเลบริตี้ชื่อดังของเมืองเชียงใหม่อย่างทรายนารากัลยาณจารีนั้นต่างก็มีการโพสต์ภาพและข้อความหวานๆคู่กันผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์อยู่บ่อยครั้งนั่นเอง อย่างไรก็ตามคืนที่ผ่านมา 20 กันยายน 65 ณวัฒน์ได้ไลฟ์สดผ่าน Facebook ส่วนตัวอีกครั้ง ซึ่งประเด็นที่ทำเอาโซเชียลร้อนและจับตาเป็นอย่างมาก คือการที่ออกมาว่าอิงฟ้าหนีไปเที่ยวกับคนที่ชื่อตอนอ โดยใบ้ว่าไม่ใช่ผู้ชายและผู้หญิง พร้อมโต้ประเด็นที่อิงฟ้าอ้างว่าเหนื่อยด้วยว่า รู้สึกผิดที่กันน้องอิงฟ้าจากคนอื่นไม่ได้ การจากคนหิวไม่ได้การจากคนที่จะมาเกาะแกะไม่ได้ ที่รู้สึกโกรธหรือไม่พอใจเพราะคนที่ดูแลอยู่ๆไปเลยโดยไม่บอกยืนยันไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิด ส่วนที่บอกว่าเหนื่อยมองว่าใครๆก็พูดได้ แต่ถ้าจะให้หายเหนื่อยก็ต้องพักผ่อน แต่ถ้าบอกว่าเหนื่อยแล้วยังเดินทางไปต่างประเทศ ไม่ใช่การพักผ่อนให้หายเหนื่อยจริงๆคือเที่ยว ถ้าอยากเที่ยวบอกคำเดียวจบ เขารักกันจริงสงสารเขาเถอะถ้ารักกันจริงก็มาคุยกับผมดีๆ แล้วก็รู้จักกาลเทศะความรักเป็นสิ่งที่ดี แต่มีกาลเทศะไหมเวลานี้คนทำอะไรแล้วมาบอกว่าเหนื่อย ไปอย่างนั้นเหนื่อยยิ่งกว่าทำงานอีกนะ มันไม่ได้พักเหนื่อยต้องนอน ต่อไปนี้มีอะไรต้องพูดตรงๆ อยู่ตั้งนานไม่รู้จักรัก ดังปั๊บรักปุ๊บ เฮ้อ พอเถอะไปดังที่อื่น ไม่ต้องมาดังแถวนี้ ไปไกลๆ จะไปดังที่ไหนก็ไป จะไปจีนก็ไป จะไปไหนก็ไป ถ้าเป็นไปได้ฝากบอกตอนอด้วยพักนะมาเหอะอะไรตอนนี้ อย่าไปยุ่งกับตอนอเยอะยุ่งแล้วเดี๋ยวเขาได้แสง แล้วฝากถึงแม่สื่อด้วยนะ หยุดชี้นำหยุดหยิบยื่นหยุดพากันไปเที่ยวตอนกลางคืน